เห็นเขาตั้งแต่วันวันแรกของการทำงาน เราก็รู้สึกว่าเออมันมันเป็นอะไรที่ น่าน่าภูมิใจมาก แล้วก็ปลาบปลื้มดีใจกับน้องๆมากๆครับ
รู้ไหมลูกเราอยากไปโคเชล่าประกาศเมื่อตะกี้เลย
<laughs> พูดตลอดพูดตลอดพูดตลอดครับ เพราะว่าจริง ๆ ก็ก็ก็เวลาเมื่อเราเมื่อเราได้ได้ไปสู่จุดหมายอะไรบางอย่างแล้ว มันก็ต้องตั้งเป้าต่อๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนน่ะก็ต้องแบบขำอยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยมันมันดูไกลมากนะมันดูเกินตัวมากแต่ว่าจริง
เฮ้ย
ๆ ผมว่ามันเป็นวิธีการของของคนในยุคนี้แหละที่แบบเออบางทีเราเราฝันเอาไว้ให้มันไกลมากๆ แล้วก็ระหว่างทางเราพยายามทำให้มันใกล้ถึงต่อให้มันไม่ถึงจุดหมายนั้น มันก็ยังได้แบบไปได้ไกลกว่าเดิมมากๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วในฐานะเราเองผู้บริหารเราผลักดันก็ผลักดันน้องเต็มที่เนาะ
ครับ ก็ยินดีเสมอครับ แล้วก็ยินดีที่จะทำทุก ๆ อย่างแหละ จริงๆเอ่อเป้าของเราอาจจะไม่ได้แบบโอ้ต้องมีอะไรที่มันเป็น goal ชัดเจนแต่ว่าในทุกๆงานที่เราทำเราก็อยากจะทำให้ด้วยความตั้งใจมากๆ แล้วก็เอาให้แฟนๆทุกๆคนอ่ะ happy น้องๆ happy แล้วหลังจากนั้นผมว่าผลที่มันจะตามมามันน่าจะเกิดจากความทุ่มเทและเต็มที่ของพวกเรามากกว่า มันจะพาเราไปไหน มันปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาหรือเรื่องของของสิ่งที่มันจะพาไปได้เลยครับ
กับ
อย่างตอนนี้ก็เริ่มไปในตลาดเรียกคอนเสิร์ตเวทีต่างประเทศ
ครับผม
มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว มันก็แสดงว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะไปถึงตรงนั้นได้
ก็เป็นการสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆด้วยครับ แล้วก็เป็นการทำให้เอ่อแนะนำให้คน ไม่ใช่แค่ในประเทศได้รู้จักกับวงพิกซี่มากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวเอ่อหลังจากที่มีไปจีนมาไปถ่ายรายการที่จีน แล้วก็มี festival เดี๋ยวเดือนนี้ก็จะมีไปอีกอะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นการที่เราก็ดีใจมากๆทุกโอกาสที่พอเข้ามาแล้วเราก็เปิดรับมากๆครับ แล้วก็พาน้องๆไปครับ
แต่ระดับ global เราต้องเราต้องไปเหยียบให้ถึงนะ
ใช่ครับเราก็จะทำทุกๆอย่างจริงๆ
เออ
เพลงต่อๆไปผลงานต่อๆไปมันก็มันก็จะถูกคิดด้วยวิธีการคิดที่มันแตกต่างจากเพลงก่อนๆมากขึ้น
อ่า
หรืองานภาพงาน งานอื่นๆที่มันที่มันเป็นองค์ประกอบสำคัญของของหนึ่งซิงเกิลของน้องๆอ่ะจากเดิมที่เราเคยคิดไว้ในจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไง ตอนนี้มันก็เป็นการ step ท้าทายทีมงานทุกๆคนมากขึ้นไปด้วย
งานต่างประเทศติดต่อ
อย่างเพลงนี้จะเป็นสากลมากขึ้นไหมโดม
เอออย่างเพลงจริง ๆ เพลงที่ปล่อยมาหลังๆเองก็จะมีภาษาที่เป็นภาษาอังกฤษผสมเข้ามา เพราะว่ามันก็เป็นภาษาที่โอเค ทุกๆคนน่าจะเข้าใจได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ยังไม่ไม่ลืมความเป็นไทยอยู่ดี
ไทยอ่าฮะ
ก็ยังมีภาษาไทยอยู่ด้วยแทรกแทรกเข้าไปให้มันเป็นส่วนผสมที่มันยังคงลงตัวอยู่ แล้วก็ยังคงได้ให้คนต่างชาติหรือคนที่เอ่อไม่เคยได้รู้จักก็ทำความรู้จักได้มากขึ้น
ลองตาม
เรียกว่าแบบยังคงความเป็น
ครับผม
T-pop
ใช่ครับก็ก็ยังคงอยากให้มันเป็น T-pop ที่ที่มันมันเป็นเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญมากๆของของวงการบันเทิงในยุคนี้ครับ
อ่ะล่าสุดก็เปิดตัวลูกสาววงใหม่
ครับ วงใหม่ครับ
ได้ได้ลูกลูกพี่โจ๊กโซคูมาร่วมวงด้วย
ใช่ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านครับนะครับล่วงหน้าเลยครับ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานเปิดตัวแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นวันไหนที่ไหน
เออ
เดี๋ยวจะส่งหมายเชิญไปหาพี่ๆอีกทีนึงครับ
ไปเห็นแววน้องยี่หว่า
ยี่หว่าเออ
ผมเจอในรายการนะผมไปถ่ายรายการหัวท้ายตายก่อน
อ่าฮะ
คือผมมาในใจผมรู้สึก ผมแค่คิดว่าน้องเก่งขนาดนี้คือเราเห็นน้องในโซเชียลมีเดียตลอดเวลาใช่ไหมครับแล้วก็เห็นความเก่งของเขา แต่เราอะคิดอยู่เสมอว่าเขาน่าจะเซ็นกับสักที่ไปแล้ว หรือมีที่อยู่ของเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแบบเออไม่ได้กล้าคุยไม่ได้กล้าอะไรแต่ว่าวันนั้นนะไปเจอที่รายการครับแล้วก็
อ่า
เจอพ่อหรือเจอ
เจอทั้งคู่เลยครับ
อ่า
เขาไปทั้งคู่
เออ
แล้วก็เข้าไปคุยเล่นคุยแซวๆอะไรอย่างเงี้ยครับจนจนแบบว่าอ่ะเราก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าเออเราชอบน้องน้องยี่หวามากเพราะว่าเป็นเด็กที่น่ารัก
อืม
ถึงแม้ว่าตัวเองจะแบบโอเคอยู่อยู่ในอยู่ในหน้าจออยู่ในวงการคือเหมือนเขาเข้าเข้าในวงการแล้วเพราะว่าทุกคนรู้จักเขาอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเขาเขายังน่ารักมากๆอะไรเงี้ยก็เลยแอบทักไปหาพี่โจ๊กว่าแบบอยากจะชวนน้องยี่หวามาเอ่อลองมาเจอมาออดิชั่นกันดูว่าว่าตรงกันไหมแนวทางตรงกันไหมครับแล้วก็พี่โจ๊กก็หายไป
รวมแค่ อืม
เพราะเขาก็รู้สึกว่าเออที่ผ่านมาน้องอ่ะยังไม่ได้มีที่ไหนเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแล้วเขาพี่โจ๊กก็บอกว่าแบบเหมือนน้องน่าจะแบบตั้งใจเรียนก่อนในช่วงนี้เราก็โอเคไม่เป็นไรครับแต่ว่าเขาก็ทักกลับมาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าน้องสนใจ
จริงจัง อืม
อ่าเราก็เลยพอสนใจปุ๊บก็เลย งั้นลองนัดเจอกันดูออดิชั่นดูเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เราสนใจอะไรในตัวน้องแบบลายร้องลายเต้นหรืออะไรอย่าง
แล้ว
จริงๆก็คือชอบเอ่อการร้องของน้องครับน้องน้องถือว่าเป็น ถ้าเป็น position ในวงวงหนึ่งอ่ะน้องจะเป็นแบบ vocal ของวงได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เราเห็นจากงานต่างๆผลงานต่างๆที่ผ่านมาในในหน้าจอเอ่อโซเชียลมีเดียของเขาของคุณพ่อแล้วก็เห็นความธรรมชาติของเขาเห็นการเต้นของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าอยากชวนมาเจอกัน
อ่า แล้ววงวงนี้บ่มนานไหมเอาดี
จริงๆก็จะมีทั้งคนที่เอ่อมีการ train มาใช้เวลามามาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยแล้วก็เราก็ลองหา เคมีความลงตัวให้มันโอเคที่สุดนะครับแล้วก็มันก็จะกลายเป็นวงที่ผมว่าก็จะทำให้คนได้เห็นเอ่อสีสันใหม่ๆที่ที่ทุกวันนี้ก็อาจจะแบบเห็นเอ่อวง girl group ที่มันจะเป็นเด็กๆลงไปเพิ่มเติมขึ้นไปด้วย
อ่า อันนี้จะมีสมาชิกกี่คนอ่ะโดมในวง
จะเป็นวงสไตล์ไหน
ห้าคนครับ
ห้าคน
ชื่อวง Sugar and Spice ครับ
อ่าฮะ
สไตล์จะเป็นแบบไหนคะจะเหมือนพิกซี่ไหมหรือจะไม่เหมือนเลย
ก็จะ มันก็จะมีความทั้ง ทั้งมีความเหมือนและมีความที่แตกต่างถ้าถามผมคือในส่วนที่เหมือนมันก็คงเป็นเป็นเป็น structure ที่มันทุกคนคิดว่ามันมันเป็นมันควรจะเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
signature ค่ายเรา
ใช่ signature ของค่ายหรือว่าลักษณะของเพลงต่างๆแต่ว่าสีสันหรือเอ่อ character ของน้องๆหรือ character ของวงก็จะแตกต่างแน่นอน
ต่าง
ๆนี่คือวงที่เด็กสุดไหม
เด็กสุดครับ
เด็กเด็กสุดเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
เด็กอายุน้อยสุดเท่าไหร่อ่ะโดม
ก็คือยี่หว่าเอ่อเพิ่งสิบสี่ไปเมื่อไม่กี่วันนี้
อ่
อ๋อ
ครับ
า
ใช่
อายุมากสุดเท่าไหร่ในวงอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้ก็ห่าง
ของสำหรับวงนี้เนาะ
สำหรับวงนี้สำหรับวงนี้ครับ
ก็มีแกปอยู่
มันมันมีแก๊ปมีแก๊ปอยู่จะเป็นปัญหาไหมในการทำงานดู
มี gap มี gap จริงๆเราเราผ่านการทดลองพอสมควรครับเพราะว่าในกระบวนการของการทำกรุ๊ปทำวงเนี่ยเราจะต้องทดลองก่อนว่าในเคมีของการทำงานจริงๆแล้วเขาสามารถทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งพอเราใช้เวลาก็ใช้เวลาอยู่
อืม
สองสาม เดือนอยู่กันนะเหมือนกันในการในการหาเคมีทั้งหมดครับแล้วก็
อ่าลอง
แล้วพี่โจเขาหลังหลังไมค์มาถามไหมคะลูกสาว
โอเคครับ
เป็นห่วงไหมเออ
เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาหลังไมค์มาคุยไหมคะ
เขาดูเขาดูตื่นเต้นครับดูตื่นเต้นมากแล้วก็เขาค่อนข้างจะแบบ
เออ
ไม่ ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากมายครับเพราะเขารู้สึกว่าเออเขาเขาก็อยากให้ลูกเขาอะได้ได้ลองได้ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบอยากจะมากะเกณฑ์อะไรอะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นความตื่นเต้นมากกว่า
เพราะ เพราะดูในโซเชียลพ่อเขากรี๊ดมาก
สุดสุด
crazy มากลูกจะได้เป็นศิลปินตัว
สุด
ศิลปิน
สุดสุดแล้วคือคือผมไม่รู้ว่า
จริงเนี่ยเออ
พี อาร์ เป็นยังไงแต่ว่า
เออ
พ่อโจ๊กเนี่ยคือเป็นหนึ่งใน พีอาร์
สุดๆมาก
กำลังสำคัญ
จริงๆเออเออ
เพราะคุณพ่อแชร์เช้าแชร์บ่ายแชร์เย็นตัดคลิปสั้นตัดคลิปซูมแยกอะไรเงี้ยคือแบบน่า
เออ
เป็นหัวหน้าด้อมเลย
รักมาก เป็นหัวหน้าด้อมหัวหน้าด้อม
อันนี้ยืนยันว่าคือนายห้างเลือกมาเองไม่มีใครมาแบบนี้
ในห้างเรียกว่าเอง
จริงๆก็คือผ่านกระบวนการของการออดิชั่นปกติทั่วไปครับแล้วก็เออเรามีกระบวนการแบบนี้อยู่เรื่อยๆระหว่างทางคือนอกจากนอกจากเรามีออดิชั่นแล้วเราจะมี scout อยู่ด้วยระหว่างทางครับมันก็เลย
อ่า
เออเราจะเห็นกระบวนการนี้ตลอดทั้งปีของ Lit Entertainment อยู่แล้ว
มีคนมาฝากลูกฝากหลานเยอะไหมเนี่ย
ครับ มีส่งเข้ามาส่งเข้ามาเรื่อยๆครับส่งมาเรื่อยๆแต่ว่าจริงๆเราก็จะดูที่ที่ความสามารถหรือเคมีที่ตรงกับค่ายหรือสิ่งที่เรากำลังมองหาอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะเอาใครเข้ามาเซ็นไว้แล้วดองไว้ก่อนอะไร
เออเออ
อ่า
เงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกคนเวลามันมีค่ามากและอยากให้ความฝันทุกคนมันแบบเป็นจริงให้ได้อะไรเงี้ย
อ่าให้โอกาส
มองว่าแบบ taste ของเรามันเฉียบเวลาจะชูใครมาใส่ตรง
มอง
แบบ
ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทำถึง
สายตาเฉียบขาด
เออ
จริงๆต้องยกความดีความชอบให้กับทีมงานทุกคนผมว่ามันค่ายลิทมันไม่ใช่แค่แบบผมคนเดียวแน่ๆอะไรเงี้ยมันมีผู้บริหารร่วมด้วยกันอย่างคุณมุกนิตาแล้วก็ทีมทุก
เออ
อ่า
คนที่ทุกคนมีความคิดเห็นแล้วด้วยความที่ทีมของลิทนะครับมันเล็กมาก
อืม
ประมาณสิบกว่าคนครับแต่ว่าทุกคนคือช่วยกันตัดสินใจช่วยกันแชร์ความคิดเห็นกันมากๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทีมครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยที่จริงๆเสียงตอบรับแฟนๆหรือว่า
ตัดสิน
feedback ทุกๆอย่างอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ทิศทางว่าเราควรจะไปทางไหนบ้างในการทำงานครับผม
แต่ในห้างแต่
เราเปิดตัวนะ
แต่แต่ในห้างก็มีเพลงของตัวเองก็ออกมา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะลืมไปแล้วหลายๆคนลืมไปแล้วว่า
ลืมเป็นนักร้องนะ
เออเป็นนักร้องนะ
ฉันเป็นนักร้อง
ว่าตัวเองเป็นนักร้อง
เออฉันเป็นนักร้อง
แล้วผมก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นนักร้องลืมไปแล้
เนาะ
เพลงออกปล่อยออกมาคือดังเลย
ว ดีใจครับเพราะว่าเราห่างหายจากการทำงานเพลงแล้วก็ครั้งนี้เป็นการกลับมาทำในรอบเรียกว่า เจ็ดแปด ปีเลยครับ
เออใช่
แล้วก็พอกลับมาทำปุ๊บเราก็อยากจะให้ภาพจำของเราที่เป็นภาพจำครั้งใหม่ ให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งในแบบที่มันแตกต่างซึ่งจริงๆหลายๆคนนะไปผมไปถามเด็กๆอ่ะเด็กๆจำไม่ได้แล้วผมคือนักร้องไม่มีใครรู้จักแล้ว
ฮะจริงเหรอ
จะเป็นนักร้อง
รู้จักแค่ว่าผมกินข้าวกับไอ้ตั้มแล้วด่ากันแค่นั้น
เออ
อ่ะจริง
คือบอกว่าชอบมากที่ผมนั่งกินข้าวกับไอ้ตั้มแล้วด่ากันตลอดเวลาชอบมาก
เออ
ว่าร้องเพลง
เราไป
แต่ไม่รู้แล้วว่าผมร้องเพลงได้ไม่มี
ได้นะ
เออไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นเดอะสตาร์เลยเหรอ
แล้วอะไรเงี้ย ไม่จำไม่ได้มันผ่านมานานมาก
อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่กลับมาหรือเปล่า
ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลแล้วก็เป็นความคิดถึงนะครับผมรู้สึกว่าพอเรายืนอยู่ข้างหลังเวทีอยู่บ่อยๆแล้วเห็น
เออ
เออ
บนเวทีมันมีความสุขมาก
เออ
เราก็หวนกลับไปคิดถึงพูดเหมือนคนแก่
รีมายไปเออรีมายไป
มันต้องกลับมานะ
เออ
มันต้องกลับมา
แต่เพลงเราเต้นไม่ได้นะ
เต้นไม่ได้ไม่เป็นไรรอเพลงต่อไปแล้วกันเผื่อเต้นได้อ่า
โอเค
ครับผม
โอเคขอบคุณครับคุณ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ดอม
ะ
ครับพี่ๆขอบคุณครับ
หลาย part
เออหลายพันแล้ว
ตาสีแดงตาสีจับมาก
ขอบคุณครับ